ใจอย่างนี้ ก็เอกวจนะ ปุงลิง อิตถีลิง นะปุงสกาลิ
เราไม่ต้องพูดก็ได้
พหุวจนะ พหุวจนะ ปฐมาที่หนึ่ง ตโย ติโส ตินี ทุติยาที่สอง ตโย ติโส ตินี ตติยาที่สาม ติหิ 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 จตุตถีที่สี่ ติณณัง ติณณัง ติสานัง ติณณัง ติณณัง ปัญจมีที่ห้า ติหิ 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 ฉัฏฐีที่หก ติณณัง ติณณัง ติสานัง ติณณัง ติณณัง สัตตมีที่เจ็ด ติสุ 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 จตุ ศัพท์สี่ทั้งสามจึงแจกอย่างนี้ แล้วก็
อันนี้น่าจะเป็นทีม
ก็พหุ
โอ้ แทน แทน อันนี้ทาม
ทีม
โอ้ ทีม โอ้ย
ปฐมาที่หนึ่ง จัตตาโร จตุโร จตัสโส จัตตาริ ทุติยาที่สอง จัตตาโร จตุโร จตัสโส จัตตาริ ตติยาที่สาม จตุหิ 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 จตุตถีที่สี่ จตุณณัง จตัสสนัง จตุณณัง ปัญจมีที่ห้า จตุหิ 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 ฉัฏฐีที่หก จตุณณัง จตัสสนัง จตุณณัง สัตตมีที่เจ็ด จตุสุ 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 ปัญจ
สับห้า